Let's go! Let's go!
ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคนะครับวันนี้ขอสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีคุณที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับแค่มาอุ่นเครื่องกันหน่อยนะครับ กับงานวันที่สิบเอ็ดตุลานี้ฮะ
อย่าเอามือฉันไป
กับทีมงาน แอล อาร์ Cardio บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการของเราครับ จับมือกับท็อปอะไรซิ่งนะครับ รอบนี้มาขอแก้มือกันสักหน่อย <laughs> งานที่แล้วฝนตกฝนตกหน่อย
อ้าวสุดยอด
จะพาพี่น้องไปสร้างแลนด์มาร์คหน้าบ่อของเราเองครับ โย และรอบนี้คุณอยู่กับผมดีเจมทีมงานแอบจิตทีมzแก๊งหมดแก้วนะครับ งานนี้เสียท็อปกับเฮียมนบอกขอแก้มือกันซะหน่อย เรียนเชิญนะครับทุกร้านทุกสังกัดนะครับทีมงานไหนว่างนะครับ รถพลังเสียงรถซิ่งรถแต่งนะครับ เรียนเชิญหน้าร้าน แอล อาร์ Cardio ของเรา บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการของเราเอง เดี๋ยวเพลงเราไปมอบให้เสียท็อปซะหน่อย <laughs> เฮ้ย เป็นไงเป็นไงโดนใจหรือเปล่าเสียท็อป วันนี้มากับอิสุเทอร์โบคนพ่อคนแม่อินเตอร์ชามเข้ามานะครับ <laughs> ใหญ่กับทีมวิวัฒน์ผมอีก วันนี้แค่อุ่นเครื่องอุ่นเครื่องกันนะครับ แน่นอนครับวันที่สิบเอ็ดนี้เจอกันแน่นอนครับ กับความน่ารักความเซ็กซี่ครับของน้องโคตี้ของเรา รวมไปถึงทีมงานดีเจฮะ กับผมดีเจมทีมงานแอบจิตทีมzแก๊งหมดแก้วนะครับ ตัวจริงเสียงจริงแน่นอนครับ บางคนเคยเห็นใน Facebook <laughs> ใช่แล้วเหรอ
Say yo! Well, it's Mister Shami alongside Mickey M and Rizzo in a wicked combination, see?
วันนี้ทักทายกับสาวผมยาวด้วยนะครับ วันนี้เขาว่ากันว่านะครับสาวผมยาวส่วนมากจะหน้าด้านนะครับ ด้านซ้ายก็ดีด้านขวาก็น่ารัก
Raise it higher, raise it.
ดูไปดูมาทุกหน้าสวยจริงๆครับ
Yeah, yeah, higher.
<laughs>
Yeah, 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 let's raise the roof, raise it higher, raise the roof, set it on fire, higher, raise it up, raise it higher, yeah, higher, yeah, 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 yeah. Everybody now.
วันนี้วันนี้แค่อุ่นเครื่องนะครับทีมงานดีเจก็เริ่มจะเมาเอสเล่แล้วเนี่ย <laughs>
É no pagode, no baile funk,
มาแล้วมาแล้วกาโวกาโว
com seu jeito instigante é no pagode.
สมัยนี้ใครไม่รู้จักเพลงนี้เชยครับเชย <laughs>
Rebolando com seu jeito instigante, Jair da Rocha lança, ela bebe e fica solta, solta, solta.
กาโวกาโวหน่อย
A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca. A, a minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca. A, a minha amiga Fran desce com o dedinho na boca.
และสำหรับวันนี้นะครับทักทายกับนายต้องนะครับกับเสียต้องตีนโตวิโก้รัดหวายนะครับ ทักทายช่างต๊อกด้วย อันนี้ช่างฝีมือดีระดับแนวหน้าของเมืองไทยครับ จากทีมงาน แอล เอส อาร์ Cardio ของเรา
Ela, minha amiga Fran, desce com o dedinho na boca.
โย
Louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com dedinho na boca.
แน่นอนครับวันที่สิบเอ็ดนี้พบจะเจอกันแน่นอนครับ กับทีมงานรถพลังเสียงครับรวมไปถึงน้องๆโคยตี้ของเรา และขาดกันไม่เลยกับรถซิ่งสมัยนี้นะครับ ต่อเนื่องต่อเนื่องยาวไปครับ วันนี้แค่อุ่นเครื่องกันหน่อยเนาะ ทักทายกับเสียก๊อตด้วยครับ กับสิบสองนิ้วคว่ำพื้น ความดังระดับหลับไม่ลงแน่นอนครับกับเสียก๊อต แอล เอส อาร์ ทักทายทีมงานรถซิ่งด้านเสียท็อปด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับร้านไหนว่างนะครับ เรียนเชิญเรียนเชิญครับทีมงานรถพลังเสียงครับทีมงานน้องโคยตี้ของเรา วันนี้มาอุ่นเครื่องกับดีเจมหน่อย ทีมงานแอบจิตทีมzแก๊งหมดแก้วสายดีเจออฟแอบจิตครับ โย วันนี้แค่อุ่นเครื่องดีเจพูดน้อยหน่อย เสียงแหบเสียงแหบไปมาหลายงานครับ <laughs> ว่าไงครับเสี่ยท็อป เรื่องซิ่งเรื่องหญิงติดต่อเสี่ยท็อปได้ครับ <laughs> และสำหรับวันที่สิบเอ็ดนี้ครับเสี่ยท็อปจะโชว์ฉากเสี่ยงตายนะครับ โดยการนั่งดูโคโยตี้แบบมีเมียอยู่ข้างๆนะครับ <laughs> ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า แค่อุ่นเครื่องดีเจก็เสี้ยมอย่างเดียวแล้วเสี่ยท็อปคิดดู
All you ladies pop your pussy like this. Shake your body, don't stop, don't miss. All you ladies pop your pussy like this. Shake your body, don't stop, don't miss. Just do it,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  do it now. Lick it good, suck this pussy just like you should. Right now, all you ladies pop your pussy like this. Shake your body, don't stop, don't miss. All you ladies pop your pussy like this. Shake your body, don't stop, don't miss. Just do it, do it.
นี่นะครับทีมงาน แอล อาร์ Cardio ของเรานะครับศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับ วิทยุแอร์ฟิล์มนะครับสัญญาณการขโมยพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งทุกชนิดครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายของ เอ พี เอ็กซ์ ครับ ติดต่อสอบถามกันได้นะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ครับ โย วันนี้อุ่นเครื่องสักยี่สิบนาทีก็พอเนาะ สังเกตดูแค่อุ่นเครื่องก็มันขนาดนี้แล้ว งานวันจริงจะขนาดไหนเนี่ยครับ <laughs> ไม่ค่อยโฆษณาเนาะ อย่าลืมนะครับเรียนเชิญเรียนเชิญครับสิบเอ็ดตุลานี้ครับ เจอเจอกันหน้าร้านแอลด่างบ่อนะครับ เจอเจอกับผมแน่นอนครับกับดีเจทีมงานอับจิตนะครับ ทีมzแก๊งหมดแก้วครับ วันนี้เสียงแหบหน่อยนึง และฝากกันด้วยครับกับทีมงานท็อปอะไรซิ่งนะครับ เรื่องราวของอะไรแต่งเรื่องซิ่งนะครับ ติดต่อท็อปอะไรซิ่งครับ สินค้าราคาถูกครับรับประกันคุณภาพแน่นอนครับกับท็อปอะไรซิ่ง เสียต้องช่างตักว่าไงครับ โย
Never stop the fucking rave. Never stop the fucking rave.
ตืดตืดยาวไปพี่น้องครับ โย วันนี้เฮียบอลขอมาจัดให้ซะหน่อย ฮ่าฮ่า เสียก๊อตเสียก๊อตว่าไงครับเสียก๊อต ยังไหวหรือเปล่า ดู วันนี้แค่อุ่นเครื่องอุ่นเครื่องเนาะเสียก๊อตเนาะ รอบนี้พาพี่น้องเป่านกหวีดกันหน่อย เปิดเพลงนี้ทีมงานดีเจไม่ได้คิดอะไรทั้งสิ้นนะครับ เห็นเพลงเขาดังทีมงานดีเจเลยเปิดกัน <laughs> ไม่ได้ชอบเป่านกหวีดที่ไหนนะ
Shake your tambourine and go
โชว์ไว้
and blow. Shake a tambourine and blow. Any kind of whistle, let's blow.
รอบนี้มาซ้อมๆกันนะครับ
Suck it to your
สิบเอ็ดตุลานี้พบกันเจอกันแน่นอนครับ จากทีมงานดีเจนะฮะ รวมไปถึงทีมงานแอลนาคาร์ดิโอนะครับ จับมือกับท็อปไรซิ่งครับ
Shake your tambourine and go and get yourself a whistle and blow. Shake your tambourine and go and get yourself.
เชอ อีกเสียที่สุดท้ายครับกับการอุ่นเครื่องนะครับ สิบเอ็ดตุลานี้พบเจอกันแน่นอนครับ กับงานแก้มือนะครับ จากทีมงานแอลนาคาร์ดิโอนะครับจับมือกับท็อปไรซิ่งครับ เยอะๆฝากกันมาด้วยนะครับกับงานดีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับ เรียนเชิญทุกร้านทุกสังกัดนะครับ ไม่ว่าค่ายไหนแบรนด์ไหนเรียนเชิญครับ งานเล็กๆที่เรียกว่ารัก <laughs> ช่างต้องช่างต๊อกว่าไง วันนี้แค่โอนเครื่องกินเป๊ปซี่กันไปก่อนเนาะ <laughs> อันนี้ช่างต้องครับหนุ่มหล่อหน้าหม้อแต่ร้อยเป็นนะครับ <laughs> ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า เฮียเขาลงมาวันที่สิบเอ็ดนี้จัดเต็มจัดหนักแน่นอนครับ วันนี้พาดีเจมาอุ่นเครื่องเฉยๆเนาะ อ่ะส่งท้ายส่งท้ายครับกับการอุ่นเครื่องนะครับ เยอะ เสียท็อปเสียท็อปอยู่ไหนครับ อย่าลืมนะเสียท็อปวันที่สิบเอ็ดนี้จะเจอกันแน่นอนครับ กับผมดีเจเจมส์ทีมงานแอบจิตทีม Z แก๊งหมดแก้วนะครับ สายดีเจออฟแอบจิตนะครับ เป็นดีเจที่หน้าตาคล้ายคน รถยนต์ก็ไม่มีขับโทรศัพท์ก็เสียข้อดีนี่ไม่มีข้อเสียนี่ไม่มีตังค์นะครับ <laughs> อ่ะส่งท้ายนะครับอย่าลืมนะครับสิบเอ็ดนี้พบจะเจอกันแน่นอนครับหน้าทีมงานแอลนาคาร์ดิโอครับ จับมือกับท็อปอะไรซิ่งครับ บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการเรานี่เอง